ตัวอย่างของแคลอรี่อาหารที่เราทานกันอย่างคุ้นเคย วันนี้นำมาฝากกันให้ดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรหรือวัตถุดิบอะไรที่เราคุ้นเคย เราจะได้รู้ว่าแคลอรี่ที่เราเลือกวัตถุดิบ แต่ละ แบบแต่ละประเภท ทั้งเนื้อสัตว์ ผัก และผลไม้อะไรที่ให้แคลอรี่มีปริมาณมากน้อยยังไง จะได้เอาไว้เลือกเอาไว้ทาน เอาไว้ดูปริมาณอย่างเหมาะเจาะนะจ๊ะ จาก Enjoywoolife ที่ได้ข้อมูลจากนักโภชนาการจากโรงพยาบาลลาดพร้าวจ้า